True Money Wallet แจก True อั่งเปานะครับ เพื่อนสมาชิกอย่าลืมกดในคอมเมนต์แจกจริงนะครับ ใต้วิดีโอของช่อง KabTang นะ ผมจะไล่แจกทีละคนทุกคนเลยนะครับ ที่พิมพ์คำว่าแจกจริงใต้คลิปวิดีโอของเรานะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้ามาที่ซองเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในช่องแป๊บหนึ่งดูซิว่ามีใครพิมพ์ถูกกติกาบ้างเอ่ยอ่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาดูในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคนพิมพ์อยู่ประมาณ สนับสนุนโดยบริษัท Convert ขุดเหรียญคริปโตบนมือถือ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินขุดเหรียญ ยู เอส ดี ที และ ที อาร์ เอ็กซ์ ที่ดีที่สุด ทำให้คุณได้รับรายได้เสริมทุกวัน สนใจปักหมุด สิบ คนนะครับผมก็รอรับรางวัลอั่งเปาฟรีๆได้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมแจกทุกคนนะ ใครที่พิมพ์มาตรงนี้นะครับ แจกจริงแจกจริงนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาในกลุ่มด้วยนะ ซึ่งนะวิธีเข้ากลุ่มก็ง่ายแสนง่ายนะครับ คลิกมาที่คอมเมนต์มันจะมีปักหมุดอยู่นะครับ กดคำว่าอ่านเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรวบรวมแอปพลิเคชันหาเงินนะครับ ในหลายๆแอปที่ผมเล่นเนี่ยมันก็สร้างรายได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเล่นแล้วก็อยากจะสร้างรายได้ท่านคลิกลิงก์ได้เลยครับผม ส่วนห้องด้านล่างนี้นะครับผมแนะนำให้เข้ามาในกลุ่มแจก True Money ด้วยนะ เพราะว่านอกจากการ True Money อย่างนี้นะครับผมก็จะแจกในส่วนของคริปโตด้วยนะครับ แล้วก็แจกในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับกับแพลตฟอร์มเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทนะครับ หลายๆแอปหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมีการทำเงินได้แบบฟรีๆนะครับ บางแพลตฟอร์มก็เล่นเกมนะครับ บางแพลตฟอร์มก็เป็นการอ่านนิยายอ่านตัวหนัง เข้าในรูปแบบของ True Money Wallet ก็มีนะครับ เข้าในแบบของคริปโตหรือธนาคารก็มีนะครับ มีหลากหลายตัวนะ ดังนั้นเพื่อนสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง KabTang นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ กดไลค์ให้ผมสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้เงิน True Money Wallet ก็พิมพ์คำว่าแจกอ่าแจกจริงอ่าไม่ใช่แจกฟรี แจกจริงนะครับ แจกจริง เราแจกกันจริงๆนะครับ True Money Wallet เดี๋ยวผมจะไปแจกในคนที่พิมพ์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแจกเลย เท่าที่นับมีอยู่ สิบบาทสิบคน สิบบาท คนละหนึ่งบาทนะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้แจกเยอะนะ เพราะว่าตังค์ผมก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะแจกให้กับทุกคนนะ เพราะว่าก็แบ่งปันนะครับ ปันผลกำไร จากการเล่นแพลตฟอร์มพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ในช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็มาแจกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่แจกทุกวันแหละนะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ แล้วอยากจะมีรายได้เสริมนะครับ สนับสนุนช่องง่ายๆนะครับ โดยการพิมพ์ว่าแจกจริงนะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่ผมแจกเนี่ย ผมก็ต้องการกำลังใจเนาะเผื่อสมาชิกหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าช่องของเราเนี่ยแจกกันแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาในกลุ่มนะจะรู้ข่าวสารไวกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยพอเวลาผมแจกเงินบางครั้ง ผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ ผมไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็เลยมาใช้วิธีการแจกในกลุ่มเอาเลยนะครับ แจกแบบตรงๆเลย ก็อย่าลืมมารับนะครับ แบบซองอั่งเปาแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็อาจจะดึกแล้วนะครับ วันนี้อ่าห้าทุ่ม หกนาทีนะครับ ก็ห้าทุ่มกว่าๆละ ผมก็นึกได้ว่าเออ มันมีเพื่อนสมาชิกหลายคนเนี่ย เขาทำถูกเงื่อนไขนะ ผมก็เลยคิดถึง ก็เลยมาแจกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะดึกไปมากกว่านี้ อ่า อันนี้ได้แล้ว คนนี้ยังไม่ได้ อ่า นะครับ มีสิทธิ์ได้ทุกคน เพื่อนสมาชิกครับผม มีสิทธิ์ได้ทุกคน ยังไงก็เข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกๆดีๆเนาะ ใครอยากให้ช่องดีๆแบบนี้ คงอยู่ต่อไปนานๆนะครับ แจกจริงๆก็ขอความกรุณานะครับ สนับสนุน ในช่องของเราสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกเนาะ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อย โอเค อ่า นะครับ เพื่อนๆรีบมากดรับนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิด มีคนมาเห็นลิงก์ของเราแล้วกดไปก่อนหน้าเรานะครับ เงินในซองอั่งเปามันจะไม่มีนะ มันจะหมด ดังนั้นนะครับ ก็สะสมเวลานิดนึง อ่า สะสมเวลานิดนึง อ่า อันนี้ผิด <laughs> อันนี้ไม่ได้พิมพ์ว่าแจกจริง โอเค ผมจะจ่ายให้เฉพาะคนที่พิมพ์ว่าแจกจริงเท่านั้นนะครับ คนอื่นไม่ได้นะครับ โอเคครับผม ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็ถ่ายคลิปได้เลยครับ
รับโค้ดอั่งเปาแจก ทรูมันนี่ วอลเล็ต แบบฟรีๆ เข้ามาในกลุ่ม Telegram ใครยังไม่ติดตั้ง Telegram ดาวน์โหลดได้ App Store และ Play Store ติดตั้งเพื่อรับเงิน สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ในทุกๆวิดีโอของช่อง KabTang กดเพิ่มเติม เลื่อนลงมาด้านล่าง และกดเข้าลิงก์มาในกลุ่มเพื่อรับเงิน กติกาง่ายๆ พิมพ์แจกจริง ใต้วิดีโอของช่อง KabTang กด Subscribe กระทืบไลค์แรงๆ กดแชร์แบ่งปัน รับเงิน True Wallet ทุกวันแจกฟรีที่นี่ที่เดียว